สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะคะ ช่อง Party or Meal Channel
Party All Meal Channel วันนี้นะจ๊ะเราจะมา react เพลง
นิทานพันดาวประกอบ
ของเอ้ย ดิเออ ฉัน happy ฉัน happy มากฉันดีดาฉันชอบ
เป็นซีรีส์ที่เรารอคอยมา
ใช
ตั้งแต่ที่เราได้ดูอะไรนะ
่
teaser ตั้งแต่ปลายปี
teaser
2019 นะคะ
ประมาณนั้นแหละ
เออ
จนกระทั่งมีเหตุการณ์หลายๆอย่างเข้ามาเนาะก็เลยทำให้ต้องมีการ ปรับเปลี่ยนบทเล็กน้อยแล้วก็ทำให้มีการแบบต้องถ่ายทำนั่นนี่อะไรอย่างนี้ก็ใกล้จะได้ดูกันแล้วนะทุกคน
เลื่อนการถ่ายทำ ในที่สุด
ในที่สุด
เรารอคอยมากเพราะว่าเนี่ยเป็นแฟนนิยายของนิทานพันดาว
อืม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  <laughs> นี่เป็นแฟนดีเอิร์ธ
แบบว่าพอมันมีข่าวคราวว่าแบบมีการแบบปรับเปลี่ยนบทอะไรเงี้ยในมุมหนึ่งอ่ะเราก็อยากจะรู้นะว่าเขาจะปรับเปลี่ยนยังไงเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะเราก็ต้องแบบปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยเพราะว่านิยายอ่ะมันก็ผ่านมานานแล้วอ่ะเนาะอยากรู้เหมือนกันว่าทาง
อืม อืมใช่ใช่ใช่
GMM อ่ะจะมีการปรับเปลี่ยนบทยังไงแล้วมันก็จะ
อืม
smooth ไหมมีการเล่าเรื่องยังไงเออ
เพราะว่ามันก็จะ ตัว character ก็
อืม
จะแตกต่างกับตัวนิยายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรามา react เพลงกันก่อนเพราะว่า เพลงออกมาแล้ว
เพลงออกมาแล้
ส่วน teaser trailer เราไม่ได้
ว
react นะเพราะว่าเราดูไปแล้ว
ใช่เราดูไปแล้วค่ะ
<laughs> ใช่
ดูไปหลายรอบมาก ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก
ชอบมากฉัน happy
location สวยมาก
ใช่
ชอบมาก ดีมาก
เชื่อว่าเรื่องนี้ปัง มาแน่นอน
ปังปังปัง
มาแน่นอน
ปัง เพลงนี้ก็คือได้พี่กัน
กันนภัทรมาร้องให้
กันนภัทร มาร้องนั่นเอง
ชื่อเพลงว่านิทานพันดาวเลย
ไปฟังกันเลยค่ะ
ดีอ่ะยัง <laughs> มาเวียนไหนวะเนี่ยมุกกูเนี่ย
อันนี้มันยังไม่มีเสียงใช่ไหมหรือว่า
มันยังไม่อุ้ยเดี๋ยว
หูฟังว่า โอ้เดลี่ อืม
อุ้ย
โอ้ยดนตรีดีจัง
ดนตรีขึ้นเขาเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนเพลงลูกทุ่งเหมือนกันนะ
เพลงลูกกรุง
เออเอาเหรอ <laughs> ก็ไม่รู้
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่
เพลงลูกทุ่งว่ะ โอ้เสียงดีมาก
เชี่ยเอ้ย
และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใคร
โอ้ยหมอมิก
คือดีมา
คนนั้น
ก เคมีแบบ
แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเค
ใช่ไหมมันหลุดมาจากนิยายเลยอะ
โอ้ขนลุกเลยอ่ะทำดีมากเลยอ่ะ
ยพบเจอในฝัน หัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อ
กูฟังเพลงไม่รู้เรื่อง
ใกล้เธอ
อ่า
เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน แค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียง เท่านั้น ไม่อาจหาเหตุผลข้อไหน ไม่มีสิ่งใดยืนยัน ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคือ
ดี
อะไร
ต้อง ตลก
ดัง
โอ้ยพี่กับ
นิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
โอ้ย เพลงดีมาก
นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐา
ตัวเล็กมาก ไอ้เต้า
นของหัวใจ
โอ้ยพี่เอิร์ธ
กี่พันครั้งก็ยังจะขอ ให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้เธอ
MV เขาดีมากเลยอะ
น่ารัก
น่ารักมาก
พี่เอิร์ธหล่อมาก หมอส้ม
<laughs> กูรักเขา เพลงเขาเข้ากับไอ้นี่มากเลยอะหน้าหนาว
อืมอืม
แบบว่าต้องคิดถึงแบบว่าถ้าฟังก็แบบว่า feel แบบคิดถึงมากๆโอ้ หล่อโว้ย
ดัง
โอ้ยโอ้ยหล่อมากเลยอะ
นิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้เธอ หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ
อืม
กี่พันครั้งก็ยังจะขอ ให้ดวงใจ
คือฉากเนี้ยตั้งแต่แบบใน trailer แล้วแบบน้ำตาแตกมากเลยอะ
ฉันอยู่ ใกล้ เธอ
อืม
ดี
อืม ดีมาก
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
อืม
เอาของพี่กันเอาของพี่กันเหรอยังไง
เอา
อย่างวะ
อหย่างวะ
<laughs> คืออ๋อของพี่กันเหรอ เอออย่ายิ้มดี โอ้กูจะตุย
ไอ้เต้า
โอ้ย
หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ
กูชอบการไม่ใช่ของ
กี่พันครั้งก็ยัง
ผมอ่ะ
ไม่ใช่ของเปล่าครับพี่การเดินมาของกู
จะขอ ให้ดวงใจ
เออ
โอ้ย
ฉันอยู่
โอ้ยน้ำตาไหล
ใกล้
กูน้ำตาไหลเออกูขำขำน้ำตาไหลเลยนะยังไง
เธอ
เออ
ไอ้ ดี ดี
ดีมาก
ดี ดี <laughs> กูไม่มีอะไรจะพูดดี
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
เออใช่ไหมโอ้ยฉันรักเขา ฉันรู้สึกว่าเคมีแบบว่า
อืม
คู่นี้แบบโอ้ my god สุดยอดมากเอิร์ธมิก
สุดยอดมาก คือชอบการเล่าเรื่องใน MV นี้
อืม
ก็คือ มีแบบว่าเหมือนมี คนลืมไดอารี่ไว้ <laughs> แต่ถ้าแบบถ้าคิดในความเป็นจริงถ้ามีคนมาเปิดดูไดอารี่เราเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
เราก็จะแบบว่ากดแต่ว่ามันก็แบบว่าเหมือนเอาไดอารี่จากในเรื่องใช่ไหม
อืม
มาเล่นกับตัว MV อะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันเป็นการแบบเชื่อมโยงกัน
อืม
ซึ่งชอบนะคะแต่ว่าก็พีคตอน
ชอบชอบ ที่พี่การเดินมา
<laughs> ที่มีการเดินมา
กูก็งงเลย
ของเราเอง
เออเอ๊ะยังไง
อืมส่วนเพลงเราเป็นคนชอบเพลงแนวนี้เขารู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของความเงาเงาหนาวหนาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมโอ้ย เอาจริงป่ะถ้าสมมติว่ามีแฟน
อบอุ่นอบอุ่นนม อืม
ฟังเพลงเนี้ยแล้วแบบสมมติว่าแฟนอยู่ไกลกันอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วแบบว่าถ้าฟังเพลงเนี้ยโดยเฉพาะตอนหน้าหนาวแล้วเสียงกันนภัทรอะเธอ
มันด
มันจะเป็นอะไรที่แบบว่า
ี
น้ำตาแตกเลยอะ
เสียงเออ
คิดถึงอะมันแบบมันคิดถึงอะมันคิดถึงมากอะ
ใช่ใช่ ไม่รู้เป็นอะไรนะเวลาที่แบบมีเพลงขึ้นแล้วจะมีเสียงขลุ่ย
เออต้องฟังตอนโพลเพล
ขึ้นมาเงี้ยมันจะแบบรู้สึกแบบ เงาเงา
ใช่
คิดถึงมันจะเอออบอวลไปด้วยความคิดถึงอะไรเงี้ย
อืมอืมใช่ใช่
เราจะไม่พูดถึงตัวนักแสดงนะคะนักแสดงดีอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ได้ไม่พูดไม่ได้ ฉันรักเขา
นะ อ่ะพูดก่อน
แบบว่าชอบชอบดีเอิร์ธชอบแบบว่าเขาสองคนนะเคมีดีมากๆ
ดีมากอืม
เหมือนหลุดออกมาจากนิยายอย่างที่บอกเนาะว่าแบบดีเอิร์ธแบบตัวโตโต
ใช่ใช่เหมือนมาก
ส่วนหมอมิกก็แบบว่าน่ารักตัวเล็กๆน่ารักเออเวลายิ้มแต่ละทีโอ้ยตุย
เป็นคุณหนู คุณหนูเทียน
ประทับจิตประทับใจ
อืม
ในละครกูคงดูหนังไม่รู้เรื่องเพราะกูจะเอ้ยเดียวกูจะเอ้ยเดียว
คือสมการรอคอยมาก
มากมาก
อืมตั้งแต่ดู teaser เนาะ
ใช่ใช่
เพลงประกอบก็เพราะมาก
มาก
นักแสดงก็ดี production ก็รู้สึกว่าแบบ
อืม อืมใช่
จริงดูจากแบบ location เออ
ขอให้ดีดีดีอย่างนี้ไปตลอดแล้วกัน
ตลอด
<laughs> ใเออตก
มันต้องดีสิมันดีมาขนาดนี้แล้วมันต้องดีไปเรื่อยๆ เออนั่นแหละ
คาดหวังคาดหวังมากบอกเลยว่าคาดหวังกับเรื่องนี้มาก
คาดหวังนะคะคาดหวัง และคิดว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ ก็ฝากติดตาม
ด้วยนะคะนิทานพันดาว
ใช่ ฝากติดตามดิเอิร์ธฝากติดตามหมอมิกฝากติดตามยิงของพี่กันนภัทรด้วย
ใช่ ใช่พี่กันนภัทรด้วยนะคะ อ๋ออย่าลืมให้ไปให้กำลังใจทีมงานด้วยเนาะ ทีมงาน
ทีมงานไหนทีมงานเราหรือทีมงานเขา
ทีมงานเรา
ทีมงานเรามีกันอยู่แค่นี้จ้ะ
<laughs> ไม่ทีมงานที่ทำ
ทำซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
ซีรีส์มา อะไรอย่างงี้
ใช่แล้วก็นักแสดงทุกๆคนเลยทุกๆคนในเรื่อง
ถ้าได้มี อืม
ไม่ใช่แค่แบบว่าดีเอิร์ธหรือว่าหมอมิกอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่ใช่ใช่ทุกคน พี่ไว้ก็เล่นใช่ไหม
ชอบพี่ไว้ตั้งแต่ Love Sick เธอ
เออ ใช่
ฉันรักเขา
เลิฟซีในตำนานแล้วก็
ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะช่องใหม
ถูกต้องนะคะอย่าลืมกด
่
subscribe ให้เราด้วยนะ
เป็นการ react ที่ไม่มีความรู้
คะ
react ผู้ชายล้วนๆคนไหนหล่อกูชอบ แค่นั้นเลย
ซีรีส์เรื่องนี้ออกนะนิทานพันดาว เราสัญญาว่าเราจะมา reaction แน่นอนนะคะแน่นอน
เราจะมา react แน่นอนแน่นอนฉากนับดาวกูเตรียมร้องไห้แล้วไม่ใช่อะไรสงสารน้อน
โอ ยใช่เป็นฉากที่ เดี๋ยวไปดูในซีรีส์แล้วกันโอเคเนาะ
เราไปดูในซีรีส์กันดีกว่านะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเรานะคะก็ขอลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย